เพิร์ธครับ เพิร์ธถูกเลือกครับ ให้ไม่ได้ไปต่อครับโทษที โอเค มันคือเกมครับ
ทุกคนต้องอยากให้เป็นตัวเองถ้าอยู่ตรงนั้น ผมก็อยากให้เป็นผมเหมือนกัน แต่ว่า มันมันถูกเลือกมาแล้วโดยโดย ทีมงานหรือโดยเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
ทำไมต้องนั่งหน้าตาเลิ่กลั่กขนาดนั้น
อาจจะแค่รู้สึกเซนซิทีฟกับ การจากลา แบบว่าไม่ชอบไม่ว่าจากไปหรือจากตายผมแค่รู้สึกว่าถ้า ผมเลือกได้ผมก็ไม่อยาก แบบ ทิ้งสิ่งนั้นไป อะไรที่มันสมมติสิบเอ็ดคนเนี้ย ถ้ามันออกไปอะแค่คนเดียว ผมรู้สึกว่าผมขาดเลยล่ะ
มีอะไรอยากจะพูดไหม
ผมพูดกับเพื่อนๆเหรอครับ
ครับพูดอะไรก็ได้
เอ่อถ้าพูดกับเพื่อนก็จริงๆ เพื่อนดีใจนะที่แบบได้มาเจอทุกคนได้มาสนุกด้วยกันเลยครับเอ่อ เพื่อนอาจจะดูจริงจังไปบ้างบางทีหรืออาจจะดู เพ่งเล็งใครพิเศษเพื่อคาดหวังจะชนะอะไรแต่ว่าทั้งหมดมันก็เป็นเกมเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ก็เพื่อนกันเราอยู่ด้วยกันข้างนอกนะครับแต่ว่า ถ้าให้พูดอะไรก็ได้ถึงวันนี้ที่ต้องออกก็เอาจริงๆเพิร์ธ อืมเพิร์ธเสียใจมากเพิร์ธแต่เพิร์ธไม่อยากร้องไห้อะเพิร์ธไม่อยากออกไปแบบร้องไห้ออกไปจากที่นี่เลยครับเพิร์ธคาดหวังไว้มากกว่านี้เยอะ มากๆเพิร์ธไม่รู้ว่ามีคนทางบ้านเชียร์เพิร์ธไหมนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้ามีก็ หลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นเพิร์ธอยู่ในจอในฐานะ thc แล้วครับแต่ว่า หวังว่าเพิร์ธ thc จะยังอยู่ในใจทุกคนตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
เกมก็คือเกม เกมมันไม่ได้บอกว่าใครจะแพ้ชนะในชีวิตจริงถูกไหม แต่ความสุข มันคือสิ่งที่เราสามารถค้นหาสามารถเจอสามารถเอาชนะ เจอได้ทุกวันถูกไหมอย่าเพิ่งเครียด เช่นเคยครับธรรมเนียมครับเรามีปาร์ตี้กันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันครับ
ไป
อ่ะวันสุดท้ายละของ chapter หนึ่งไปไป
โอ้ โอ้ยต้องกอดอย่ากอดเดี๋ยวเราให้ โอ้ย เออเออเออ โอเคป่ะโอเคโอเคมองหน้ากูโอเคมองหน้ากูโอเคจริงโอเคจริงโอเคมากโอเคมากโอเคมากจริง
โอเคปะโอเค โอเค โอเคนะ
เออโอเคนะทำแทนกูด้วยโอเคไหมต้องชนะทุกคนต้องชนะโอเคป่ะทำแทนกูด้วยใช่ไหม
น้องเต็มที่ทุกคนครับ
เก่งมากเก่งแล้วเก่งแล้ว
เออเออแล้วแม็กไปไหนอะแม็กไปไหนอะ แม็ก
ร้องไห้ตอนนี้
ตอนไหน เออ
ไอ้เหี้ย
พยายามมาก
ไอ้เหี้ย
จริงๆสิ่งที่ผมคิดก็คืออยากไปถึงห้าคนสุดท้ายใช่ไหมครับ แต่ในเมื่ออันนั้นมัน มัน เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเราก็ออกไปแล้วอะไรเงี้ย ผมเลยเปลี่ยนโกใหม่ มันอาจจะดูเป็นไปได้ยากไหมไม่รู้ในความคิดคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่า ถ้าผมต้องออกอ่ะผมก็อยากออกไปไม่คนเสียดายแล้วก็สงสัยว่าทำไมมึงถึงแพ้อะไรเงี้ย